ข้าวต้มปลาแซลมอนปรุงแบบคลีนๆ เมนูเพื่อคนรักสุขภาพ เมนูของสายเฮลตี้ ไปลงมือทำด้วยกัน Kruabaanbiz ใช้ปลาแซลมอนประมาณ 200 กรัม นำเขามาหั่นชิ้นเฉลียงให้ได้ประมาณนี้เลยนะ จัดเตรียมซอยต้นหอมผักชีไว้เลย แล้วก็จะมีขิงซอยบางด้วยนะ ใช้รากผักชีประมาณ 3-4 ราก ทุบพอบุบๆ ไป เราไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากเราจะมาเจียวกระเทียมเจียวก่อนนะ จากนั้นก็คั่วขิงต่อเลย คั่วขิงสักแป๊บหนึ่งนะคะ คั่วประมาณสัก 15 วิถึง 20 วินาที แล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน เพื่อเอาไว้โรยหน้า ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 800 ml ทำสูตรนี้เหมาะกับการกิน 2 เสิร์ฟนะ จากนั้นก็ใส่รากผักชีที่เราทุบไว้ลงไป ตามด้วยผงปรุงรส Kruabaanbiz เลือกใช้ผงปรุงรสแบบสูตรลดโซเดียมนะ ใส่ 1 ซองต่อน้ำ 800 ml นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ตามด้วยข้าวกล้องหุงสุกนะ ข้าวกล้องหุงสุก Kruabaanbiz ใช้ประมาณ 300 กรัมนะคะ พอเม็ดข้าวเริ่มบานแตกตัวจนจะได้ที่เราก็ใส่ปลาแซลมอนลงไป ตามด้วยตอกไข่ไก่ลงไป 2 ฟอง พอปลาแซลมอนสุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย ไป เราไปตักเสิร์ฟกัน ท็อปปิ้งโรยหน้าด้วยขิงซอยบางหอมๆ ตามด้วยต้นหอมผักชีที่เราซอยไว้ และที่ขาดไม่ได้คือกระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทย ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวสด และก็เพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่น แล้วก็บีบซอสปรุงรสลงไป ข้าวต้มปลาแซลมอนร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มากินด้วยกัน เมนูนี้เหมาะกับสายเฮลตี้สายรักสุขภาพนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดู รับรองอร่อยแน่นอน Kruabaanbiz คอนเฟิร์ม แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป บ๊ายบาย